คอนโดห้องสวยย่านบางนา
ที่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาท
เดินทางง่ายมาก
แค่ 5 นาทีก็ถึง BTS บางนา
และที่นี่คือ Regent Home 7/1
ที่บอกเลยว่าอยู่ง่ายมาก
เพราะนอกจากการเดินทางที่ง่ายแล้ว
ยังหากินง่ายอีก
เพราะหน้าโครงการมีทั้งร้านสะดวกซื้อ
ร้านกาแฟและร้านอาหารเพียบเลย
โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
ขนาด 31 ตารางเมตร
ขนาดค่อนข้างกว้าง
อยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอน
การตกแต่งห้องให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากเลยทุกคน
เพราะเขาผสมการตกแต่งแบบมินิมอล
เข้ากับสไตล์ luxury
ให้ความรู้สึกหรูหรา
และก็อบอุ่นไปในเวลาเดียวกัน เนี่ยทุกคนดูอย่างงานผนังกับไฟดาวไลท์ตรงนี้
นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น
และห้องนี้เขามีโซนแต่งตัวมาให้ด้วย
และที่สำคัญห้องนี้เขายังมีโซนระเบียงกับโซนห้องครัวมาให้ด้วยนะ
ต้องบอกเลยว่าห้องนี้ไม่ธรรมดา
ซึ่งห้องครัวจะอยู่ติดกับโซนระเบียงเลย
ซึ่งจะมีหน้าต่างสามารถเปิดระบายกลิ่นได้
เขาจะมีซิงค์ล้างจานมาให้
ไปกันต่อที่โซนห้องน้ำ
ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ติดกับ
ประตูทางเข้าห้องเลย
บอกเลยว่าเขาให้สุขภัณฑ์มาครบ
และตรงโซน shower เขาก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วย
ส่วนกลางที่นี่มีทั้งฟิตเนส
และสระว่ายน้ำ
ค่าส่วนกลางเพียงแค่ 20 บาทต่อตารางเมตร
ใครสนใจต้องทักตอนนี้เลย